ขวางทางเจอขีปนาวุธแน่แก หนอนนี่แน่กระโดดนะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเมย์ค่ะนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Death Moto 4 นะคะ เกมนี้ก็จะเป็นเกมที่ใช้ความเร็วเพื่อฆ่าศัตรูที่ขวางทางนะคะ ซึ่งตัวเกมจะเป็นยังไงนั้นไปดูเมย์เล่นกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเขาก็จะสอนบังคับโดยการโยกจอนะคะ โยกหน้าจอของเราเนี่ยซ้ายขวานะคะ เพื่อเป็นการหลบหลีกนะคะ สิ่งกีดขวางนะคะ และด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะให้เราเนี่ยแตะในตัดนะคะ เอาไว้พุ่งนะคะ เพื่อที่จะใช้ความเร็ว เดี๋ยวเราก็เริ่มเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ สตาร์ทเครื่องติด เราเป็นวินมอเตอร์ไซค์นี่โอ้โห อันนี้นะคะก็คือให้เราเนี่ยใช้ขวานไล่ฟันได้นะคะนี่ มาแซงฉันได้ยังไง ฉันกำลังจะไปรับลูกค้า นั่นหวานนั่นหวาน เกมนี้นะคะก็จะ มีให้เราเนี่ยแบบว่าเก็บเงินนะคะ เพื่อที่จะซื้อปืนอ้ายเอ้ยนี่แหละนี่ฟัน นั่นหนอเก็บเงินให้เราเนี่ยซื้อปืนได้นะคะ เกมนี้สามารถยิงปืนได้ด้วย แล้วก็ สามารถเนี่ยเอาขวานเนี่ยไล่ฟันได้ด้วยนะคะ นี่อุ้ยเอาทำไมดาบอ่ะ ทำไมน้ำมันหมดแล้วอ่ะ โอ้โห สงสัยจะต้องไปอัปเกรดแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะ อันนี้นะคะก็คือให้เราอัปเกรดนะคะโอเค เดี๋ยวเราอัปเกรดน้ำมันนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็ให้เราซื้อของนะคะ โอเคไม่ อันนี้เดี๋ยวเราดูตอนนี้เราเหลือ 12เดี๋ยวเราก็ไปแว้นต่อเลย ไปเก็บตังค์ เราเป็นวินมอเตอร์ไซค์ของใคร เราต้องแว้นอย่างนี้แหละ เอาดูนอนหรือแซงฉันเหรอแกนี่เอาขวานฟันเลยนะ นี่ฮะอย่าแซงฉันฉันจะเอาขวานฟันนะคะแกแซงฉันนะ นั่นนอนมัน จะไปรับลูกค้าเสียเวลาการทำมาหากินของฉันจริงๆเลยชวบนี่ วินมอเตอร์ไซค์ฟันฟันเหรอฟันเหรอแว้นฟันนี่แซงฉันแซงฉันนี่โอ้โหเกมนี้รู้สึกว่าจะป่าเถื่อนนิดนึงนะ ชวับนี่เก็บนั่นนอนโอ้ยแซงฉันเหรอโอ้โหฟันฉันเลยโอ้โหแกทำอะไรฉันจะฟันแกไงเราโอ้โห อะไร โอ้รถนะคะรู้สึกว่าจะนี่เก็บเงินก่อน ไอ้ นี่นะฟัน ทุบนะทุบนะหนอนนะนานโอ้โห โอ้โห ทุบทีเดียวเมตายเลย นี่ก็ให้เราซื้อปืนนะคะโอเค ทีนี้เราไม่ใช้ขวานแล้วเราใช้ปืนนะคะฮ่าฮ่า จะมีแว้นที่ไหนนะเข้ามา ทุบเราเราใช้ปืนยิงเลยโอเค ตอนนี้ รู้สึกว่าให้เราลองยิงนะคะนี่ ระเบิดเลยนะตอนนี้ นี่นะนอนนอนขวางทางเอ้ยฟันอีกแล้วเอ้ยนี่ฟันฟันนี่ขวางทางนะคะอันนี้ก็ให้ยิงเลยนะคะรถก็จะระเบิดเลยอ้าวนั่นนอนนอนจะแว้นเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวฉันก็ยิงแกให้ไส้แตกระเบิดกระจุยเลยเฮ้ยนี่เดี๋ยวฟันเหรอฟันเหรอฟันเหรอ เฮ้ยฉันรับลูกค้าไม่ทันแล้วโอ้เจอแต่แว้นมอไซค์เด็กพวกแว้น โอ้ฟันฉันนี่นะแกจะแซงฉันเหรอแหมแย่งลูกค้าคนเดียวนะฮะอันนี้ นั่นนอน โอ้ยมาอีกแล้วนี่ฟันอันนี้นะคะก็จะมีหลอดเลือดของเราด้วยนะคะถ้าหลอดเลือดของเราหมดตรงสีแดงนะคะตรงรูปหัวกะโหลกด้านซ้ายมือนะคะถ้าหมดเมื่อไหร่ก็คือเราจะเดสมอลเล่ทันทีเลยนะคะเฮ้ยมาอีกแล้วนี่แดะฟันหัวแบะนี่ โอ้โหขวางทางยิงกระจุยนะ นี่แดะ <laughs> กระเด็นเลยนะคะอ๋อ นั่นนอนเฮ้ยยาแวบนี่ฟัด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 นี่ชัวนี่ ตอนนี้ลูกกระสุนของเมย์นะคะอยู่ที่46นะคะนี่ ตอนนี้นี่แน่ยิงระเบิดตูม นอนนอนขวางทางยิงกระจุยเลยนะไอ้ชวับนี่ นี่ยิงกระจุยเฮ้ยมาอีกแล้วเฮ้ยขอชักฟันหัวแกหน่อย จะมาฟันหัวเมย์นะคะอันนี้เหมือนรู้สึกว่าเมย์มีโล่ป้องกันแล้วโห นี่อันนี้ก็เก็บ item โล่ป้องกันได้ฟันสิฟันสินี่แน่โอ้กระเด็น โอ้ยจะมาฟันเมย์นะคะไม่รู้ซะแล้วเราเป็นวันของใครเราต้องไปรับสาวนี่นี่แน่นี่แน่ทำให้เรารับสาวลูกค้า ช้านี่นะ นอนนอน เราเป็นวินมอเตอร์ไซค์นะคะอันนี้ วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ต้องมีความเร็วอย่างนี้แหละเฮ้ยอย่าทับอย่าแซงเอ้ยนี่ไงจะแซงเมย์นะคะไอ้พวกนี้จะมาแย่งลูกค้าเมย์ โอ้โหโอ้โห นี่เนี่ย ปัดปัดมาดิมาดิโอ้เจ๊กระเด็นเลย งอนชวบน โหใครขวางทางจะยิงกระจุยเลยโอ้โหไม่แหละเอ้ยไอ้พวกนี้นี่เด็ก นี่ทุบนะทุบนะหัวแบะโอ้ยช่วยโอ้ติดติดติดโอ้ยอย่าขวางทางแปดโอ้ยเลือดเหลือนิดเดียวเองเฮ้ยอย่าฟันนี่โอ้โหเลือดเหลือนิดเดียวแล้วนะคะเหลือนิดเดียวเฮ้ยไม่หวานเฮ้ยนี่ระวังกัดอึนี่ หวานมันหวานไม่ทันแล้วเฮ้ยแชวบมืดเอ้ยโอ้โหไอ้พวกนี้เฮ้ยเลือดเหลือนิดเดียว โอ้ยตายเลยอะสองข้างทางเลยนะคะมา แบบว่าแบบ ไม่ทันนะคะเดี๋ยวเมย์ขออัปเกรดก่อนแม่ไอ้พวกนี้อันนี้เมย์ก็อัปเกรดแบบว่า <laughs> ติดจรวดเลยนะคะแบบปืนแบบ missile เลยนะคะอันนี้อัปเกรดเลยเต็มที่ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปยิงไอ้พวกที่มาขวางทางของเรานะคะใช้จรวด missile ยิงเลยนะอันนี้ไปเลยนั่นนั่นแมนมาชัวมาอีกแล้ว นี่เนี่ยมาทุบหัวแบบอะโชอะเชะนี่อะไร มาเลยอะไรอะไรนั่นขวางนี่แน่เฮ้ยฉันอยู่เฉยๆนะเนี่ยโอ้โห รู้สึก ปืนของเมย์นี่แบบยิงทีแบบกระจุยเลยนะ มาเลยจะฟันในหัวแบะเลยอู้เลือดเมย์ก็เริ่มลดแล้วนะ นี่เก็บของชวบหลบนี่ซิกแซกชวบนี่โอ้โหตอนนี้ก็เหลือ1แล้วนะคะจรวด missile ของเมย์นี่แน่โอ้จะเล่น missile เลยเหรอเนี่ยแน่นอนแกใจฉันนั่นแซงแล้วนี่ขวางทางโอ้ติดติดติดนี่แน่ โอ้โห ลดเลยเลือด ตอนนี้เลือดเมย์ลดเหลือนิดเดียวนะคะเพราะรถมาขวางทางเมย์นี่เมย์เพิ่มได้ item เพิ่มเลือดแล้ว นานติดเทอร์โบนะ มาอีกแล้วไอ้เจ้าแว่นนี่โอ้หัวแบะเอ้ยชวับโอ้โห กระเด็นเลยนะมาไอ้ขวางทางโอ้โห นี่พุ่ง speed เหรอ มา เกมนี้นะคะแบบว่าป่าเถื่อนนิดนึงแต่ว่ามันมากเลยนะนี่เพราะว่ามีทั้งปืนนะคะไม่ได้ขับแค่อย่างเดียวเราต้องนี่ต้องทุบไอ้เจ้าพวกที่จะมาแซงของเรานะคะไอ้พวกแว้นทั้งหลายเนี่ย เกรียนนะคะมาจะมาแซงเมย์เกรียนอะแกนี่ตีหัวแบะตีหัวแบะเฮ้ยซัวตีชวบนี่เอ้ยเก็บของ item ไปทันเลยเลือดลดเหลือลดเหลือนิดเดียวแล้วตีทุบหัวแบะเอ้ยเฮ้ยพวกเราชนบีบข้างทางเลย จะบีบฉันข้างทางเหรอแกนี่แน่ใส่หมวกกันน็อกเหรอแกนี่ใส่หมวกกันน็อกเฮ้ยฉันมีดีนะฉันมีหมวกกันน็อก <laughs> มีหมวกกันน็อกเนาะตายเฮ้ยมาเฮ้ยแซงฉันเฮ้ยชวบ เลือดเมย์เหลือนิดเดียวแล้วนะหัวใจเต้นแบบตุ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 บเลยเฮ้ยเฮ้ยพวกเรามันจะตายแล้วแกจะฆ่าฉัน ก็มาใหม่อีกรอบหมานเป็นหมานติดโทโบชวาบเก็บเงินนี่ เอ้ยมาอีกแล้วไอ้พวกแว้นนี่เด็กทุบหัวแบบชกนี่เป็นไง ฉันนี่รับลูกค้าไม่เคยจะทันสักทีไอ้พวกนี้ถอยไปถอยไปนี่ ใครไม่ถอยกินกระสุนปืนตูมกระจุยกระจายเลยนะ นอนนอนแมน ชวบนี่ มาอีกแล้วเอ้ยอย่าโหแซงเหรอแซงเหรอนี่ทุบหัวแบะทุบหัวแบะกระตุย อ๋อนชวบแฮ่ฟันฉันเหรอฟันฉันเหรอนี่นะ มาสิไม่งั้นแกกินกระสุนปืนนี่เก็บเลือดแวบโอ้โห เร็วมากเลยนะคะตอนนี้ อันนี้นะคะที่มีเป้าหมายนะคะที่เป็นรถนะคะก็คือให้เราสามารถยิงได้นะคะโอ้ยโอ้โหเข้ามาแซงสิจะมาเบียดเมย์นะโอ้ยไอ้แชวบเอ้ยเฮ้ยเบียดมาให้ตกเลยนี่แหละเบียดให้ตกเหรอเฮ้ย นอนนอน เฮ้ย ไอ้พวกนี้เกาะแบบว่า จะแบบฆ่าไปดีแดดดีแดดโห แบบ จะมาแบบว่ามาฟันเมย์ให้ได้เลยนะเฮ้ยพวกเราฟันดิฟันดิฉันฟันอยู่ดีไงเหรอนี่แน่จะฟันฉันเหรอแกเฮ้ยเก็บพลังป้องกันนี่ได้ อันนี้ก็จะมีไอเทมป้องกันนะคะก็คือสามารถป้องกันที่ไม่ให้ศัตรูเนี่ยมาตีเราได้นะคะ งอนนั่น นี่เป็นไงเฮ้ยมีปืนด้วยอะขี้โกงบ้าใครขี้โกงเหรอเฮ้ยอ๋อ ขวางทางเจอขีปนาวุธแน่แก หนอนนี่แน่กระจุยหมดนะ โอ้โห โอ้โหไอ้คันนี้ แก ไป นอนนอน นั่นนั่นนั่นข้างหน้าตายนี่ยิงให้หมดสอยให้ลวกเอ้ยสอนโอ้สาวของฉันรอเกอร์แน่ๆเลยนี่แน่รอสาวรอแกนี่แน่โอ้ยนี่แน่ ไปนี่เจอยิงกันจุยเลยนะอันนี้เมย์ อ่อนเฮ้ยเอ้ยอย่าแซงฉันอย่าแซงฉันนั่นถูกชนเลย โอ้ยนี่แน่นี่แน่มาสิมาสิตีหัวแบะนะตีหัวแบะนะอ้าวเฮ้ยเลยแล้ว นี่แน่ยิงเลยกระจุยเลยมาเพื่อนชวับโอ้โหเราสาวคงจะร้องกรีดหน้าดูถ้าเราไปรับสภาพแบบนี้ นั่นนอนเฮ้ยตีพวกเราตีนี่ตีฉันเหรอ เข้ามาเจอขวานเมนะฮะเฮ้ยโอ้โหนี่เบียดเบียดนี่ตีหัวแบะตีหัวแบะเอ้ยไม่รู้จัก ไอ้นี่ซะแล้ว โอ้โห วินมอเตอร์ไซค์แว้นเป็นอย่างนี้นะคะไอ้โอ้โหแซงเหรอนี่เนี่ยเจอยิงเลยเป็นไง อันนี้นะคะ รู้สึกว่าจะมันตรงที่เวลาแบบว่าศัตรูที่เวลา จะมาแซงหรือจะมาไอ้นี่เรานะคะ เราก็สามารถตีหัวเนี่ยแหละ ตีหัวแบะ ตีหัวแบะนี่ใส่หมวกกันน็อกแก้นี่ไม่ช่วยหรอกนี่ แล้วเวลาจะแซงนะคะ เราก็สามารถเอาปืนนี่ยิงเลยชวาบตีเทอร์โบโอ้โห ในที่สุดก็ผ่านนะคะ ก็ชนะไม่ตายนะคะ เป็นอะไรที่มันมากเลยนะคะอันนี้ ก็จบไปแล้วนะคะ เกมนี้มันมากๆ ถ้าคนไหนนะคะชอบ เกมแนวแบบว่าซิ่งโหดๆแบบนี้นะคะ ใช้ความเร็วอย่างนี้ก็ลองคลิก Download ที่ใต้คลิปลิงก์นี้ได้เลยนะคะ ถ้าสำหรับคลิปนี้ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ดีด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ